ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว ขอเจริญพรญาติธรรมญาติสนิทมิตรสหาย เพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย ผู้ใคร่ปรารถนาจะพ้นทุกข์ทุกคนทุกท่าน ผู้แสวงหาสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิต ที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์ ดังที่ทุกคนปรารถนาที่จะพบกับความสุข พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง สำหรับวันนี้พระอาจารย์ก็ได้มีโอกาส มาบรรยายธรรม อีกวาระหนึ่งซึ่งห่างหายไปจากการไลฟ์สด และการเผยแผ่ ทาง ออนไลน์ในส่วนต่างๆมาเป็นเวลาหลายวัน เนื่องจากว่าก็ต้องมีภารกิจในเรื่องของการศึกษาด้วย แล้วก็ในภารกิจในด้านอื่นๆด้วย ดังนั้นสำหรับวันนี้พระอาจารย์ก็จะมา บรรยาย หรือแสดงความคิดเห็น ในส่วนที่พระอาจารย์ได้โจทย์มาจากการศึกษาเล่าเรียนในหลักสูตรการบริหารคณะสงฆ์ เขาให้โจทย์มาว่า ควรจะจัดการการเรียนการสอนในหัวข้อสัมมนา การปกครองคณะสงฆ์เรื่องใด การเผยแผ่เรื่องใด สาธารณูปการเรื่องใด สาธารณูประเคราะห์เรื่องใด นี่คือโจทย์ที่เขา ให้เรามาเพื่อที่จะให้แสดงความคิดเห็นนะได้อธิบาย เพื่อให้นำเอาไป ปรับปรุง นะพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อคณะสงฆ์และมวลมนุษยชาติทั้งหลาย ด้วยเหตุที่ว่าการที่เราเรียนการบริหารคณะสงฆ์นั้น ก็ เพื่อที่จะ เราจะได้รู้หลักของการบริหารคณะสงฆ์ว่าเป็นไปในทิศทางใด คือหมายความว่าเราจะต้องไปนำ คนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปกครองการเผยแผ่ธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสาธารณูปการในเรื่องของวัตถุการก่อสร้างต่างๆเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆหรือสาธารณูปเคราะห์ให้ บุคคลอื่นได้พ้นทุกข์พระได้พ้นทุกข์ ญาติโยมได้พ้นทุกข์ในเรื่องต่างๆเราจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไร นี่ก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจ จึงได้นำเอามาเพื่อเป็นคอนเทนต์ เป็นหัวข้อในการที่จะ ทำ YouTube ในการที่จะ บรรยายธรรมออกสื่ออินเทอร์เน็ต เพื่อที่เรา จะได้ แสดงความคิดเห็น อาจจะนำไปสู่ การ พัฒนา นะอาจจะนำไปถึงท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ในองค์กรสงฆ์เพื่อที่จะเอาแนวคิดหรือวิธีคิดของเรานั้น นะไปประกอบการพิจารณาเพื่อให้เกิดการสอดคล้องกับหลักธรรมพระวินัย เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ของโลก ดังนั้นเรามา ตอบคำถามเขา ด้วยกันเลยนะญาติโยมก็ สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะ จะออกมาในคอมเมนต์ก็ได้หรือว่าจะคิด เอาเองก็ได้ นะแล้วก็ตอบในใจเผื่อว่าเราจะมีความคิดเห็นแนวคิดเป็นในทางใดเราก็สามารถที่จะพิจารณาดูเขาบอกว่า ควรที่จะจัดการการเรียนการสอนในหัวข้อสัมมนาการปกครองคณะสงฆ์เรื่องใด นะการเผยแผ่เรื่องใด สาธารณูปโภคเรื่องใดสาธารณูปการเรื่องใดสาธารณูปเคราะห์เรื่องใด คือ การเรียนการสอนของคณะสงฆ์ ในปัจจุบันนี้ จากที่พระอาจารย์ได้ศึกษาเล่าเรียนมาไม่ว่าจะเป็นใน เรื่องของ ประถมชั้นประถม เรื่องของ ธรรมะ ในเรื่องของ มหาลัยในเรื่องของการบริหารคณะสงฆ์นั้น นะพระอาจารย์ก็ได้เรียนแล้ว ก็รู้สึกว่า มัน เป็นหลักสูตรที่ห่างไกลธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องแท้จริงไปทุกทีและไม่ได้นำความ พ้นทุกข์มาสู่ สัตว์โลกทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มวลมนุษยชาติ เพราะว่าไปมุ่งเน้นสอนวิชาการในทางโลกซะทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในด้านกฎหมายไม่ว่าจะเป็นใน ด้านของ ในวิชา ที่เกี่ยวข้องกับ พุทธศิลป์หรือเกี่ยวข้องกับเรื่อง บริหารต่างๆนะก็ เอาทางโลกเข้ามาซะทั้งสิ้นนะและมีหนำซ้ำบางทีก็เอาวัฒนธรรมของต่างประเทศวัฒนธรรมของพม่าเข้ามาสอนเพื่อที่จะ กลบเกลื่อนหรือว่ากลืนกิน วัฒนธรรมพุทธของไทยเรา นะนั่นคือการที่จะทำลายรากเหง้าของพระพุทธศาสนาให้หมดสิ้นไปโดยปริยาย อย่างเช่นว่าการที่ เรา นะ มีหลักสูตรการเรียนการสอน โดยที่เอาทางโลกเข้ามาทั้งหมดโดยทิ้งหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเสียทั้งหมดเลยศีลสมาธิปัญญาไม่ได้เอามาสอนเลยหลักธรรมในนวโกวาทก็ไม่มีมาสอนหลักธรรมในเรื่องขององค์แห่งการตรัสรู้โพธิปักขิยธรรม37ประการก็ไม่มีสอน สอนในสิ่งที่ไม่ได้อ้างอิงพระไตรปิฎกเลย ไม่ได้เอาหลักสูตรของพระไตรปิฎกมาอ้างอิงไม่ได้เอาธรรมวินัยมาอ้างอิงไม่ได้เอาหลักสูตรของ นักธรรมตรีโทเอก มาอ้างอิงเลย นะ ดังนั้นแล้ว มันก็ไม่สามารถที่จะนำไปสู่ความรู้แจ้งเห็นจริง ที่ถูกต้องแท้จริงได้ มันก็ไม่สามารถที่จะ นำไปสู่การเรียนรู้ถึงหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่แท้จริงได้ยิ่งเรียนมันก็ยิ่งห่างไกล ทีนี้ เราจะต้องทำยังไง นะ คือการที่เรา จะ พัฒนา ในวิชาต่างๆให้เกิดการพัฒนาตาม กระแสโลกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายการปกครองเราก็เรียนได้ตามกระแสโลกแต่เราอย่าทิ้งรากเหง้าอย่าทิ้งรากฐานของตัวเอง อย่าทิ้ง มูลกรรมฐานของตัวเอง อย่างที่อุปัชฌาย์สอนมานะอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนมาตั้งแต่แรกนะเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสา นะ พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังให้เห็นเป็นอสุภะเป็นอาทีนวะ เป็น ไตรลักษณ์นะ ให้เห็นความเป็นจริงอย่างนั้น นะก็ไม่ได้เอามาสอนเอายุบหนอพองหนอมาสอนก็ไม่ได้เกิดกระบวนการพิจารณาประการใดให้เกิดขึ้นนะก็ ไม่ได้สอนในเรื่องของ ศีลสมาธิปัญญา นะมันก็ไม่ได้เกิดกระบวนการในการที่จะนำเอาไปปฏิบัติ ที่ นำไปสู่ความเรียบร้อยแห่งคณะสงฆ์เมื่อไม่สอนศีลสมาธิปัญญาไม่สอนเรื่องของหลักการปฏิบัติของพระพุทธเจ้าแล้วพระสงฆ์ที่เรียนรู้ไปจะเอาหลักอะไรไปปฏิบัติ มันก็หลุดจากธรรมวินัยออกไป เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงไม่ได้เกิดความเรียบร้อย ในพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาก็เสื่อมไปโดยปริยายเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพัฒนาองค์กรพุทธศาสนา ให้มั่นคงจริงๆเราจะต้องไม่ทิ้ง หลักธรรมของพระพุทธเจ้า คือศีลสมาธิปัญญาต้องยืนหลักเอาไว้โพธิปักขิยธรรม37ประการเนี่ยนะองค์แห่งการตรัสรู้เนี่ยนะแต่ต้องยืนหลักเอาไว้นะอินทรีย์5พละ5สติปัฏฐาน4อริยมรรคมีองค์8อิทธิบาท4โพชฌงค์7เนี่ย นะ เราจะต้อง มีการเรียนการสอนให้เกิดขึ้นเพื่อให้เกิดรู้ถึงว่าการปฏิบัตินั้นจะเกิดปัญญานำไปพิจารณา ให้เกิดการตรัสรู้เกิดขึ้นในองค์ธรรมต่างๆให้เกิดศีลมีความละอายมีหิริโอตตัปปะให้เกิดสมาธิความสงบความสุขเกิดขึ้นในใจให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในกองสังขารเพื่อที่จะละอัตตาตัวตน ให้เบาบางลงและหมดไปได้ในที่สุดแต่ว่า วิชา ของ การเรียนการสอนในหลักของคณะสงฆ์ ไม่ได้เอาตรงนี้มาสอนเลยพระพุทธเจ้าสอนอานาปานสติ ในมหาลัยสงฆ์ก็ไม่ได้สอนในระดับประถมมัธยมก็ไม่ได้สอนในระดับของ การบริหารคณะสงฆ์ ทั้งที่เป็นผู้บริหาร ก็ไม่ได้สอนเมื่อไม่ได้สอนอานาปานสติไม่ได้สอนสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปด แล้วมันจะเอาอะไรมาสอน มันก็มีแต่เรื่องของโลกโลกมาสอน มันก็เลย ไม่ได้เกิด ความละอายไม่ได้เกิดการขัดเกลากิเลสไม่ได้เกิดศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้น ไม่ได้เกิดมรรคผลนิพพานใดๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้ว หัวข้อ ที่ ได้ ตั้งเป็นโจทย์มานี้นะข้าพเจ้า ก็ได้นำเสนอ ให้ท่านผู้บริหารคณะสงฆ์ให้ท่านผู้มีอำนาจในการที่จะจัดการวิชาการคณะสงฆ์นั้น ให้นำเอา หลักธรรมะของพระพุทธเจ้าที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก ให้เอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่นำไปสู่การพ้นทุกข์ ให้นำเอาหลักการพระพุทธเจ้า ที่ไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องแท้จริงเข้ามาสอนเช่น สอนในเรื่องของ อบายมุขเนี่ยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนวโกวาทในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโพธิปักขิยธรรม37ประการนี่ นะอานาปานสตินี่หายใจเข้าหายใจออกนี่กำหนดรู้นี่นะในพระไตรปิฎกก็บอกไว้ชัดเจนในอินเทอร์เน็ตก็เยอะแยะหมดนะในหนังสือสวดมนต์ก็บอกไว้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์8ไม่ว่าจะเป็นอานาปานสติหนังสือสวดมนต์ก็มีนะที่เราสวดอยู่เป็นประจำเป็นประจำเนี่ยนะเขาก็แปลออกมาได้อย่างชัดเจนอยู่แล้ว แต่ ท่านไปเอา วัฒนธรรมต่างชาติมากืนกินซะนะบางทีก็ไปเอาครู นะ ที่ อินไปทางพม่าอินไปทางต่างชาติเขาก็เอาวัฒนธรรมต่างชาติมาสอนเอาวัฒนธรรมของชาติเข้ามาสอน มันก็ นำ คณะสงฆ์ที่เป็นระดับผู้บริหารเอียงเอ็นไปสู่ วัฒนธรรมของเขาสมดเพราะฉะนั้น วัฒนธรรมที่ถูกต้อง นะการปฏิบัติที่ถูกต้องการเรียนการสอนที่ถูกต้องมันก็ถูกกลืนกินไปมันก็เป็นธรรมะปฏิรูปไปซะ มันก็ทำให้เกิด การบิดเบือน การเสื่อมถอย ของพระพุทธศาสนาและเป็นบาปเป็นกรรมต่อผู้ที่สอนต่อผู้ที่บิดเบือนด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้า อยากจะให้พระพุทธศาสนามั่นคง จะต้องเอาหลักสูตรของ พระพุทธเจ้า ที่มีมาในพระไตรปิฎกเข้ามาเป็นหลักในการเรียนการสอนเอาหลักสูตรที่ ปฏิบัติได้จริง สอนจริงรู้จริงปฏิบัติได้จริงเข้ารู้ถึงซึ่งความจริง มาสอนนะถ้า ไม่มีบุคลากร ก็สามารถที่จะติดต่อผมมาได้นะที่เบอร์ 0948639845 นะ ที่พระอาจารย์สมพรนะเรามีหลักสูตรนะแห่งการตรัสรู้นะที่จะนำไปสู่การตรัสรู้ได้อย่างแท้จริงตามหลักของพระพุทธเจ้ามีหลายเวอร์ชั่นนะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษมีไทยอังกฤษมีไทยบาลีอังกฤษนะเราสามารถที่จะมอบ ให้ไปเป็นแบบแห่งการเรียนการสอนได้และท้าพิสูจน์ได้ว่าอันนี้เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าที่แท้จริงปฏิบัติแล้วได้ผลจริง และสามารถที่จะเป็น บุคลากรในการเผยแผ่ให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหาบุคลากรไม่ได้ เราสามารถที่จะ รับงานท่านได้ถ้าท่านติดต่อมาหาเรามาปรึกษาหารือกับเราได้เพราะฉะนั้น เราจะต้องบูรณาการ ไปในทิศทางที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ ที่สูงขึ้น ให้ธรรมะเข้าไปสู่การ อย่างลึกของจิตวิญญาณของบุคคลไม่ใช่เอาแต่ทางโลกไม่ได้เอามาแต่ บูรณาการในเรื่องของ ทางโลกอย่างเดียวมันจึงทำให้ เกิดการ เบี่ยงเบน เบี่ยงเบนหรือว่า ทำให้เกิดความบิดเบือนออกไป ดังนั้นสำหรับวันนี้นะก็ได้แก้โจทย์ข้อนี้ไปแล้ว แล้วก็ให้ทุกคนไปพิจารณานะสิ่งที่เราพูดมานั้นเป็นจริงหรือว่า เป็นอย่างไรท่านก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะดังนั้นก็ขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา จงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่งให้เราท่านทั้งหลายเกิดสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริงพบกับธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องแท้จริง และปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไปจนกว่าจะถึงซึ่งมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญนิพพานปัจโยโหตุ